สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์เงินเทวดานะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากตามเคยนะครับผม รับชมก็ช่วยดุลพินิจพิจารณาในการตัดสินใจนะครับผมก่อนนำไปใช้นะครับผม ขอบพระคุณท่านที่กำลังรับชมนะครับผม ขอบพระคุณท่านที่กำลังติดตามนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม รับชมก็จะดุลพินิจพิจารณานะครับผมมันเป็นแค่แนวทางนะครับผม เป็นสถิตินะครับผม มาดูงวดที่ผ่านมานะครับผมสำหรับสูตรหลักหน่วยบนนะครับผม สูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับผมเข้ายาวๆนะครับผม มาดูงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมาได้6ได้3นะครับผม ผลได้ออก706นะครับผม มาลุ้นงวดวันที่17นะครับผม งวดวันที่17เดือน1 69นะครับผม เขียนเป็น67เลย69นะครับผม ก็ได้ไปที่1นะครับผมได้ไปที่1กับ8นะครับผม สำหรับหลักหน่วยบนนะครับผม2ตัวมา1ตัวนะครับผม สำหรับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับผมขยับนิดหนึ่งนะครับ ก็จะใช้หลักแสนนะครับผม หลักแสน1ครั้งหลัก หมื่น1ครั้งหน่วยบน1ครั้งนะครับผม ร้อยครั้งที่1 2ครั้ง10ครั้งที่1 1ครั้งหน่วยครั้งที่1 2ครั้งนะครับผมใช้10ครั้งที่2 2ครั้งนะครับผม ใช้10ครั้งที่3 2ครั้งนะครับผมใช้10ครั้งที่4 1ครั้งบวกได้5คงที่ครับผม ผลบวกก็ได้เลข1นะครับผม1บวก7ได้8นะครับผม ก็รอผลงวดที่17เดือน1 69นะครับผมสำหรับสูตรหลักหน่วยบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ